สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านชัยประสิทธิ์ออโต้ ขอนำคุณลูกค้ามาดู การติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลัง นะครับ ในรถตู้คอมมิวเตอร์คันนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเลือกใช้เป็นกล้องกระจกนะครับผม นะเป็นกล้องกระจก นะครับหนีบเข้ากับกระจกมองหลัง ในรถยนต์ได้เลยนะครับ เป็นรถตู้คอมมิวเตอร์นะครับ ตัวนี้เราจะเดินเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟถอยให้ลูกค้าเป็นกล้องถอยด้วยในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันแท้นะครับคุณลูกค้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันแท้ นะครับ ตอนติดตั้งนี้แดดจ้ามากเลยนะครับ นะฮะเราดูมุมกล้องอันนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับคุณลูกค้า นะครับ กล้องจะปรับเป็นกล้องถอยอัตโนมัติให้เราทันทีนะครับ อ่าอันนี้กล้องหน้าหน้าแล้วมุมขวาบนจะเป็นกล้องหลังนะครับ นะฮะงานไต้หวันแท้นะครับคุณลูกค้า นะครับ ติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรง นะครับ ติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรงพักหน้าจอได้สามระบบ อันนี้ระบบที่หนึ่ง นะครับ แล้วกดอีกทีจะเป็น หน้าจอมืด นะครับ เราสามารถมองกระจก ใช้เป็นกระจกมองหลังได้เลย และกระจกตัวนี้จะมีคุณสมบัติคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า นะฮะเป็นกระจกตัดแสงนะครับ นะเป็นกระจกตัดแสง เวลารถข้างหลังเปิดไฟสูงนะครับ นะจะไม่สะท้อนเข้าตาเรานะครับ ในบรรดา กระจกกล้องกระจกบางตัวเนี่ย เวลากระจกไม่ได้คุณภาพ เวลาเปิดคันหลังขับตามหลังมาเปิดไฟสูงหน่อยนะครับ สะท้อนเข้าตาแสบตา แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงในตัวนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่าย ลูกค้าติดตั้งไปนะครับ นะลูกค้าติดตั้งไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยใช้อย่างเดียว นะครับ บริการติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรงนะครับ ร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทราซอยหกนะครับ นะฮะร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทราซอยหกนะครับคุณลูกค้าขับตรงเข้ามา ใต้ถุนลานจอดรถของบิ๊กซีได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตรงบริเวณเสาหนึ่งเอฟขับตรงมาเลยครับ เรามีช่างบริการมีพนักงานคอยแนะนำด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า สิบห้า ปีนะครับคุณลูกค้าหากสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า